ท่านรองคะ
ว่าไงจ๊ะ
ตอนนี้เรื่องการแพร่ระบาดของโอไมครอนในช่วงพื้นที่ชายแดนเองได้มีการกำชับเรื่องของการลักลอบเข้าช่องทางทางธรรมชาติไหมคะ
ว่าไง เราก็กำชับอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เราก็ป้องกันอยู่แล้วเกี่ยวแล้วโดยเฉพาะยิ่งสปก.เขาเตรียมการอยู่แล้วเรื่องพวกนี้
ค่ะส่วนใหญ่แล้วที่จะลักลอบเข้ามาจะเป็นแรงงานผิดกฎหมายที่จะมาตามเส้นทางไม่ว่าจะเป็นเหนือ
ตอนนี้เราจับได้เยอะเลยเราจับได้เยอะจับ
ค่ะ ค่ะ
จับได้มากเลยนะ
จำเป็นต้องเพิ่มกำลังไหมคะ
ไม่ต้องอ่ะเราเราเราเข้มงวดเราเข้มงวดขึ้น นะ โอเคจ้ะ
ท่านรองอย่างกรณีของจะนะฮะที่ก็คือมีการสลายพื้นที่หน้าตรงนี้อย่าง
ชนะนี่ความจริงแล้ว เรากำลังทำอยู่นะ
ครับ
แล้วก็เราก็กำลังทำประชาพิจารณ์อยู่ แล้วขั้นตอนการดำเนินการก็ดำเนินการไปเรื่อยๆแต่นี้ว่ามันช้า เขาจะให้รีบร้อนมัน เราก็ต้องถามประชาชนทั้งหมด ทุกฝ่ายนะ
ครับ
มันก็เลยช้า
ก่อนหน้านี้ท่านธรรมนัสดูเหมือนจะติด
ก็จะไม่ไม่ไม่ได้ติดขัดแหละแต่ก็ติดอยู่กับเรื่องประชาพิจารณ์เนี่ยนะ
ครับ
นะ
อืม
ท่านคะเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้มันเริ่มจะกลับเข้ามา
ก็เราประชุมไปแล้ว
อืม
ประชุมไปแล้ว
ครอบคลุมทั่วประเทศเลยไหมคะเพราะพื้นที่อื่น
ว่า เราตอนนี้อาทิตย์นี้เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีเขาจะไปดูทางด้านเหนือ เหนือแล้วผมจะตามไปอีกที
มันมีอะไรต้องสั่งการเป็นพิเศษเลยไหมคะในพื้นที่ภาคเหนือ
ก็ก็ไม่ต้องทำไม่ต้องดำเนินการอะไรเพียงแต่ว่าแค่เข้มงวดกับประชาชนในการที่จะไปเผาเผาอะไรพวกนี้ นะครับแล้วก็
ท่านครับที่ว่าตมตัวบุคคล การสั่ง
ยังยังไม่ได้หาเลยเพราะว่า ก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเอาใครนะ
เห็นมีชื่อหลุดมาเป็นผู้ว่าหมูป่า
คือว่า เอ๊ะผมผมไม่รู้อะ ผมไม่ไม่ทราบอะนะครับก็ก็ให้ก็ต้องไปถามผู้ว่าหมูป่าดูเองเนี่ยนะ
ขอบคุณนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะท่าน ไม่มาพอดีอะ เอ่ยนาม ต่อ